ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นรถ Tamiya นะครับ Mini 4 Wheel Drive นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น Toyota Land Cruiser นะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆกล่องกันนะครับ นี่ก็จะเป็น แบบแปลนนะครับ ข้างในก็จะมีมอเตอร์ใส่ถ่านอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รถรุ่นต้นแบบก็จะเป็นคันนี้นะครับ เหมือนเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี บอกว่าเป็น Toyota รุ่นอะไรลายอะไรนะครับ รุ่นต้นแบบมันก็ สวยงามมากเลยครับ ถ่านที่ใช้ก็จะเป็น 2A 2 ก้อนนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะมาดูภายในกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมา เจออะไร เจอบอดี้รถนะครับ แพ็คใส่พลาสติกอย่างดีนะครับ แล้วก็ กระจกรถ สีชานะครับ นี่ฮะ มี detail ไฟอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ แผงต่อไปก็จะเป็นยางนะครับ เป็นยางเลยนี่นะครับ เป็นยางแบบสวมนะครับ ยางแบบสวมนะฮะก็นิ่มดีนะครับ หนึบดี แผงนี้ก็จะเป็น เพลานะครับ เพลามอเตอร์ นะครับ แกนล้อหน้าล้อหลังนะครับ แล้วก็ จาระบี นะครับเฟืองเกียร์ นี้ตัวส่งไฟนะครับ แผงต่อไปมีอะไรบ้างนะครับ มีล้อครับที่เห็นกันอยู่เลย อันนี้น่าจะไว้ติดหลังรถนะครับ เป็นล้ออะไหล่นะฮะ แล้วก็มีคัสซีนะครับ มีอะไรอีกนะฮะ ก็จะเป็นคู่มือต่างๆนะครับ วิธีการประกอบน่าจะอยู่ในเล่มนี้นะครับ นี่ จะได้ไม่งงนะครับตอนประกอบ คำเตือนใบคำเตือนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่ต้องเตือน อันนี้เลยนะครับ ของดีนะครับ สติกเกอร์นะครับ เยอะมากเลยนะครับ เห็นแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ เอาละโอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนประกอบเลยนะ เอาละครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการประกอบ Toyota Land Cruiser ในคันนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้ประกอบยากอะไรเลยนะครับ มันยากตรงนี้เลยครับ ตรง เนี่ยฮะ แปะสติกเกอร์สปอนเซอร์ครับ เยอะมากๆเลยครับ แต่พอแปะออกมาแล้วก็สวยงามดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆฮะ นี่ผมก็แปะไม่ค่อยตรงเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ความสวยงาม แทบจะตรงปกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามันไปวิ่งให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะวิ่งดีแค่ไหนนะครับ